นางนพมาศที่เตะบอลได้นิดหน่อย
เฮ้ยดอกได้ด้วยอ่ะ
แล้วใส่ผ้าถุงอ่ะ
เออน่าจะเป็นแบบประกวดแล้วมีความสามารถพิเศษนะ
โดนบังคับ
ใจไม่ได้อยากหรอก
แต่ว่าพี่สาวหนูไม่โดนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแต่
อ้าว
เฮ้า
แฝดเหรอ จีจากลักษณะเลย
แล้วสองคนเล่นตำแหน่งอะไรกันลูก
หนูเล่นปีกซ้ายค่ะ หนูเล่นปีกขวาค่ะ
โอ
โอ้โห้
ยก็ดีนะซ้ายคนขวาคนนะ
คู่ต่อสู้งงเลยเมื่อกี้เพิ่งเห็นแวบๆอยู่ฝั่งนู้น ทำไมมาโผล่ฝั่งนี้
อ๋อ
อุ้ย
เดี๋ยว
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว เอาแล
เฮ้ย
ผู้หญิงเหรอ้
วเอาดิ
เซอร์ไพรส์เนาะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ดอกได้ด้วยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ย
อุ้ยดอกเก่งกว่าเราอีกอ่ะ
เออ
สุดยอดอ่ะ
ใจเขาได้ว่ะ
เฮ้ย
เออ แล้วใส่ผ้าถุงอ่ะ
เออ น่าจะเป็นแบบประกวดแล้วมีความสามารถพิเศษนะ
โอ้ยนี่ถ้าใส่กางเกงนี่คงแบบ
เออเออ
แหวก
เอาเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงการธิดาหิรัญวัฒนะ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อสไปซ์ค่ะ อายุ สิบสอง ปี มาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ
ตกลืงจะเอาดีทางไหนคะ
ม ครับ
จะเป็นนักบอลหรือว่าจะประกวดดีคะลูก
เออ
นักบอลค่ะ
นักบอลเหรอคะไปประกวดได้ยังไงคะลูก
ย่าหนูเป็นอบต.ค่ะ หนูโดนบังคับ
อ๋อคือใจใจนี่ไม่ได้อยากหรอก
แต่ว่าพี่สาวหนูไม่โดนค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
เพราะว่าเขาไม่ยอม
ห่าง
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เฮ้า
คืออะไรอะ
เอาอีกเออ
แฝดเหรอ
แฟนเหรอ
ค่ะ
ไอ้ยะ
นี่นี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อสปายค่ะ
สปายโอ้โห
สปาย
เอ้า
ทำตัวเป็น spy จริงๆด้วยค่ะ โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญน้องไปข้างหน้าไหม
เออ โอเคโอเคไปยืนอยู่ด้วยกันสิ
อ่า อ่า
มี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอติดชื่อก่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค
อ่า
เออดีดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาแล้วเริ่มเล่นฟุตบอลได้ไงครับเนี่ย
เห็นพี่ๆในหมู่บ้านเล่นค่ะ แล้วพ่อก็เล่นด้วยค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นนักบอลด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้นี่เขาไปเรียนเป็นจีจากลักษณะเลย
แล้วสองคนเล่นตำแหน่งอะไรกันลูก
หนูเล่นปีกซ้ายค่ะ หนูเล่นปีกขวาค่ะ
โอ
โอ้โห้
ยก็ดีนะซ้ายคนขวาคนนะ
คู่ต่อสู้งงเลยเมื่อกี้เพิ่งเห็นแวบๆอยู่ฝั่งนู้น ทำไมมาโผล่ฝั่งนี้
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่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 
ไปไงสวนกลับมาทีนึงพอเข้ามาที่ตรงกลาง
โอ้โห
ซ้ายมีสองคนลงมา
โอ้
โอ้โห
ดูจังหวะลากจังหวะลุยเข้าไปโอ้โห
โอ้โห ทะลุ
เปิดยิงโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยนั่นเด็กผู้ชายนะน่ะที่เล่น
โอ้ยเล่นเด็ก
เออเล่นกับ
ด้วยอ่ะ
ผู้ชายนะใช่โอ้โห
ผู้ชายนี่หว่า เฮ้ย
จังหวะเข้าฮอปเก่งซะด้วย
ดูเขาทำเขาทำงานคู่กันอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งมาก
มีชิ่งโอ้โห
โอ้โห
มีชิ่งด้วยเป็นไง
สุดยอดเฮ้ย
โอ้นี่เตะกับผู้ชายนะครูพี่หอย
เตะกับผู้ชาย
นี
โอ้โห
่
มีไอดอลไหมลูก
มีค่ะเมสซี่เคทค่ะ
ฮะ
พี่เคทอะค่ะ
พี่เคส
อ๋อพี่เคสที่ที่เคย
แล้วก็พี่เคสของเราอะเออ
แล้วก็พี่ข้าวปั้นด้วยค่ะ
พี่ข้าวปั้นด้วย
ค่ะ
เคยเจอเขาไหมลูกสองคนนี้
เคยเจอแค่พี่เคท
อุ้ยพูด
โอ้พูดพร้อมกัน
ตอบเหมือนกัน
พร้อมกันด้วย
เลย
แล้วเด็กๆสองคนโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
โอ้โห่
นี พร้อมเพรียง
อ่างั้นมาวันนี้ลูกความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
หนูอยากได้ชุดกีฬาค่ะ เอาไว้ซ้อมแล้วก็ใส่เที่ยวในชุดเดียวกันค่ะ
โอเค
หนูอยากได้ลาบูบูค่ะ
อุ้ยตาย
อุ้ยคนละแบบ
โอเคถ้างั้นวันนี้เต็มที่นะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สปายสไปร์สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีใจที่หนูสองคนมารายการนะผมขออยู่ตรงกลางหน่อย บันทึกภาพไว้หน่อยเพราะอีกหน่อยสองคนนี้ก็จะเป็นไอดอลให้กับรุ่นน้องนะครับเหมือนกับที่พี่เคสพี่ข้าวปั้นเคยมารายการหนูเคยดูใช่ไหมลูก
ถูกต้อง
เคยค่ะ
โจทย์พี่เคสกับพี่ข้าวปั้นยากหรือง่าย
ก็สำหรับหนูก็ยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่เนาะสไปร์ว่า
ค่ะ ยาก
ยากเนาะของหนูยากกว่าอีก
โอ้ย
เพราะว่าตอนที่พี่เขามาเนี่ยพี่เขาไม่เคยเจอนักฟุตบอลดังระดับโลกในรายการของเราอะลูกเราเชิญนักฟุตบอลมาสองท่าน เรียกว่าเป็นทีมไม้ใกล้ฝั่งลูก ไม้ใกล้ฝั่งยูไนเต็ดลืมชื่อเต็มครับ
หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งโรยลายูไนเต็ด
ว่า โรยรายูไนเต็ดไม้ใกล้ฝั่งยูไนเต็ดสองท่านนี้ลูกจะมาท้าดวลทักษะฟุตบอลกับหนู
วอร์มร้อน
เวลาในการแข่งขันนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหรือสองนาที
ครับ
สิ่งที่ทีมพี่ต้องทำแค่เรื่องเดียวเลยถ้าทีมพี่ยิงเข้าเกมจบ
มันจะเร็วนะ
ครับ
ลองดูขอขอลองขอลองขอลองหน่อยเออสไปร์สปายลูกพร้อมนะลูก
มันจะเร็วนะอ่าโอเคโอเค
ค่ะ
ทีมงานพี่ซุปขอลูกฟุตบอลหน่อยครับ
คุณวิ่งขึ้นหน้าไปเลย
ระวัง เตรียมตัว เริ่มครับจับเวลา
ขึ้นขึ้นมาเพื่อน บังไว้บังไว้บังไว้ดีเพื่อนดีดี ดีเพื่อนถอยดี
โอ้สวย
จังหวะหนึ่งสองชิ่งดึงเฮ้ยชิ่งดึงเฮ้ย
อุ้ยเรียบร้อย
หนึ่งรอดหนึ่งแล้วครับรอดหนึ่งแล้วครับรอดหนึ่งเหลือแค่ทำประตูพี่พี่
โอ้ยหอยเอ้ย ไปอยู่ข้างหลังเลย
เขาทำท่าจะจ่ายบอลใช่ไหมแล้วเขาหลอกให้พี่เอาขาไป
ใช่ใช่ เขาจะจ่ายใช่เมื่อกี้ผมหนีบอย่างนี้เลยนะ
อ่า อ่าหนีบตรงไหน
ผมแทบจะเดินเล่นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
หนีบตรงไหนไม่หนีบเลย
ไปไปอยู่ข้างหลังไป
ไปไปขึ้นไป
อ่าโอเคเวลาไปต่อครับ
แจ๋วเพื่อนดึงจังหวะสองสับขาหลอกฟับปั๊บไปยัง
บังเบียบปั๊บ
อุ้ย
มันคิดรอดไหมอ่ะ
รอดอะเหมือนรอด
ไม่รอดครับออกก่อนฮะออกก่อนฮะ
ไปบอล ไป
โอ้โหคล่องมากเลยครับฝาแฝดคู่นี้คล่องมาก
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ยหอย โอ้ย
จะจะเกมจบเลยหรือจะขอโอกาสเวลายังเหลือ
ผมขอโอกาสได้ไหม
ขอโอกาสเอาไปต่อไปต่อไปต่ออ่าไปครับ
นานๆ
โอ้ยตั้งใจเล่นสิเพื่อน
ถ้าเราเข้าชนะเลยนะ
เกมจบเลยครับไป
หนึ่งสอง อย่าเพื่อนอะไรเพื่อนเอาใหม่ ลิ้นลิ้นเปี้ยแล้วอะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เวลายังเหลือจะขอ
หน้าไปขอขอโอกาสหน่อย
จะขอไหมขอโอกาสได้ได้
ดีดึงปั๊บเนี่ยโหหนึ่งสอง
นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยดิ เก่งมากลูก
หายใจไม่ทันเลยพี่ซุปเอ้ย
เก่งมาก เก่งมากขอให้ดี
พูดพูดอะไรกับเด็กๆเนี่ย
เก่งมาก น้องจะไปไกลมาก
โอเคนะพี่นะเอาผมพาพี่ไปส่งกันมา
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคนะโอเคนะ โจทย์เมื่อสักครู่ยากใช่ไหมลูก
ไม่ยากนะคะ
ไม่ไม่ยากเออแต่ว่าลุงป๋องกับลุงหอยก็ทำให้พวกหนูกังวลใจใช่ไหมลูก
ค่ะ
หนูกังวลใจว่า
ก็เขาเป็นลมค่ะ
คนคนไหนดูน่าห่วงเรื่องเป็นลมมากกว่าลูก ลุงป๋อง ลุงป๋องดูห่วงน่าน่าห่วงมากกว่า
โอ้หายใจไม่ทันเลยเหนื่อยจริงๆ
เดี๋ยวโจทย์ต่อไปจะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะลูกเป็นโจทย์ที่ต้องอาศัยพลังการเตะที่รุนแรงมากและ ต้องแม่นยำมากๆด้วย เราจึงจะให้หนูได้รับพลังใจสำคัญจากใครคนหนึ่งอะสไปร์กับสปายมาทางนี้ลูก
สวัสดีน้องสปายสไปนะคะ พี่เคทนะคะ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวพี่ พี่ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ มา ซูเปอร์เท็น ครั้งนี้ทำภารกิจให้ผ่านฉลุยนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันนะคะ
พี่เคสครับ
โอ้โหโตแล้วเนาะ
โต ทีมชาติอ่ะ
และ ได้เวลาพบกับ พี่เคสครับ
อ้าว
โอ้โห ดีใจไหมลูก ดีใจไหมลูก
โอ้แล้ว
หนูหนูชอบ
เคส
มันเสีย
อะไรในพี่เขาลูก
มันเสียชื่อพี่เคเขา
ทำไมผมเป็นอย่างนี้อ่ะ
หนูหนูบอกพี่เขาหน่อยลูกหนูชอบอะไรในพี่เขา
หรือเปล่า
ยิงคมค่ะ
ยิงคมอ่าแล้วมีอะไรอีกลูก ชอบอะไรอีกลูก พี่เคสครับ
ไอ้นี่ออกไปเลย ออกไปเลย
อ่าพี่พี่เคสแล้วนั่นพี่อะไรนะครับ
อันนี้พี่ขุนอันนี้พี่ขุน
โอ้พี่คุย
พี่คุยอ๋อไม่ใช่พี่ขุนพี่คุยพวกเราครับพี่เคสครับ ตรงกลางเวทีลูกตรงกลางเวทีครับ ได้ดูคลิปน้องเนาะ
ดูดูติดตามอยู่ค่ะติดตามอยู่บ่อยๆ
ติดตามอยู่แล้วด้วยเนาะสองคนนี้มีทักษะที่น่าสนใจยังไงบ้างครับเคส
ก็แบบว่าเล่นร่วมดีแบบ combination นะคะแล้วก็แบบ skill แล้วก็ยิงอะไรแบบนี้ค่ะรู้สึกว่าแบบน่าจะได้น่าจะไปไกลมากๆค่ะ
เดี๋ยวจะชวนพี่เคสมาผนึกกำลังทำภารกิจร่วมกับสปายสไปร์นะครับ พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ผนึกกำลังลูก
หนึ่งสองสาม
เฮ้
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
ดูเขินๆแล้วดูเขิน
ทุกท่านครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เรามีเป้าหมายอยู่ครับเป้าหมายคือกระเบื้องครับ เจ็บเหมือนกัน <laughs> มีซ้อนอยู่สี่แผ่นครับ ความยากคือมันเหมือนเอาสี่แผ่นมาประกบกันนะครับต้องแรงและต้องหนักมากถึงจะสามารถทำลายกระเบื้องได้เด็กๆมีโอกาสเตะคนละสามครั้งความยากคืออะไรรู้ไหมครับที่ผมให้สามครั้งเพราะว่าการเตะสามครั้งคือพยายามเตะ
เป้าเล็ก
ต้องแม่น
ให้โดนแต่พอโดนแล้วจะแตกหรือเปล่า
อืม ต้องแรงอีก
อีกเรื่อง
อยากให้ใครเตะก่อนลูก เคสเตะก่อนพี่เคสประจำที่ครับ
อ่า
โอกาสครั้งแรกพี่เคสพร้อม ไปครับ
โอ้ยโอ้ยเหรอมันจะแตกหมดเอานั้นน่ะ
เออเอาออกมาดูไหม
ใช่
ไหนลองสิ
ระวังมือสิ
หนึ่งแผ่นครับ
หนึ่งแผ่นฮะ
สองแผ่นครับ
โอ้โห
สามแผ่นครับ
สี่แผ่นฮะ
สี่แผ่นครับ
อ้าว อะไรกันแล้ว
ผมขอเคลียร์กับน้องผมหน่อยนะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ผมบอกว่าให้แตกสองแผ่น หนูก็กดก็สี่แผ่นเลย
ฮะ
แล้วจะไปยังไงกันต่อล่ะเนี่ย
จะแรงเกินไป
นี่ถือ นี่ถือเป็นความผิดของหนูนะเดี๋ยวพี่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว
อ่า ครับ
เอาไงดีลูกถ้าท้าน้องคนละกี่แผ่น
สองแผ่นค่ะ
สองแผ่น
อืม
พี่เคสให้โจทย์หนูสองคนลูกเตะทำลายกระเบื้องสองแผ่น ทีมงานครับกระเบื้องสองแผ่นครับ ตอนนี้กระเบื้องติดตั้งเรียบร้อยแล้วใครจะก่อนนี่ลูกสปายหรือโอ้โอเคสปาย
โอ้โหให้น้องตลอด
สปายหนูช้าลูกสปายเร็วกว่าสปายประจำ
อันนี้ให้พี่แล้วอันนี้
เอาให้พี่
ที่ลูก
ให้พี่แล้ว
เอาให้พี่ก่อนนะ
สปายลูก โอกาสเตะสามครั้งนะลูกสปายพร้อมนะลูก ไปลูก โอ้ย โอ้ย
ไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ย เอาคุณชุบฮะเกิดปัญหาอีกแล้วฮะ
ครับ ครับ
เราต้องแก้ปัญหาแล้วล่ะ
อ่า
ไม่เหลือให้น้องเล่นเลย
เอ่อถ้างั้นต้องต้องเอ่อโจทย์ไหนเดียต้องโจทย์เดียวกันเลยเนาะ
ต้องโจทย์
โจทย์เดียวกัน
ใช่
ต้อง
เดียวกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โจทย์เดียวกันนะครับทีมงานครับกระเบื้องกลับมาครับสองแผ่นครับสปายยอดเยี่ยมมากลูก
เข้าข้อยังไงก็แตก
หนักมาก
หนักมากถ้าเข้าข้อนี่
หนักมากเลยเมื่อกี้
โอกาสครั้งแรกของสไปร์นะครับ เป้าหมายคือกระเบื้องสองแผ่นครับ เชิญครับ
กระจุยกระจาย
โอ้โหสุดยอดน้อง
ท่านผู้การครับวันนี้รู้จักกับสปายสไปร์ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณนะฮะไอดอลพี่ๆจากชบาแก้วที่เป็นทีมชาติฟุตบอลหญิงของเราโดยเฉพาะน้องเคสนะฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนั้นที่เขามาน้องเขามาแปดขวบเท่าๆน้องเลยกว่าเขาจะเป็นเมสซี่เคทได้เชื่อว่าเขาต้องฝึกซ้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำน้องๆถ้าอยากเป็นเหมือนพี่เคสนะครับรักฟุตบอลตลอดไปแล้วก็ตั้งใจติดทีมชาติให้ได้นะครับเรารอฟังนะครับว่าปีกซ้ายปีกขวาของทีมชาติไทยฟุตบอลหญิงจะเป็นน้องทั้งคู่ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเป็นฝาแฝดที่มีความฝันไม่เหมือนกันครับคนหนึ่งอยากได้ชุดกีฬาครับอีกคนหนึ่งอยากได้กล่องสุ่มลาบูบูครับทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้ผ่านคร
ผ่านครั
ผ่านค่
ับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ะ
สปายและสไปร์ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งของหนูและความฝันของทั้งสองคนให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบครับ ผู้ใหญ่ King Power ฝากให้หนูตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมไปสู่ความฝันและความสำเร็จที่ตั้งใจนะลูกเรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหาลูกผู้ใหญ่ King Power ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ลูกทั้งสองคนครับหันไปมองด้านนั้นครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องสปายและน้องสไปร์จากผู้ใหญ่ King Power ครับ สปายสไปร์เอามือลงก่อนลูกแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ มาดูใกล้ๆลูก นี่คือความฝันที่ลูกทั้งสองคนอยากได้นะครับไม่ใช่แค่ชุดกีฬาและกล่องสุ่มนะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนด้วยรวมวันนี้มอบให้สปายและสไปร์ สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ
เออ
สปายสไปร์ลูกมาอยู่ตรงนี้สักครู่ลูกพี่ๆทีมงานเขาบอกว่านี่คือความฝันในอนาคตของลูกทั้งสองคนใช่ไหมครับ
เฮ้ย
นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ คู่แฝดคู่แรกของเราครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับอีกหนึ่งความตั้งใจของเราครับนั่นก็คือ
เออ เออ
ของที่ระลึกแทนใจ
โอ้โห
ที่มีความหมายอย่างมากจากพี่เคสครับ
เออเข้าใจคำอ่ะ
โอ้โห
พี่เคสอธิบายหน่อยครับ
สองตัว
เสื้อตัวนี้อุบีสองตัวนี้นะคืออะไรพี่เคส
ก็ อยากให้น้องๆมองเป้าหมายค่ะ แล้วก็แบบตั้งใจซ้อมว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรทำแบบนี้ไปเพื่อใครอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้มีจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไปถึงไม่ว่าเราจะเจออะไรมา ก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้พ่อแม่หรือว่าครอบครัวภูมิใจค่ะ แล้วก็ให้ตัวเองภูมิใจด้วยค่ะ
โอ้
พี่เคสเตรียมเสื้ออะไรมาให้อ่ะ
เป็นเสื้อทีมชาติค่ะ
นี่คือเสื้อทีมชาติแล้วก็มีลายเซ็นของพี่เคสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือเสื้อทีมชาติเตรียมมาสองตัวครับ
อ่า
ให้กับสปายและสไปร์ใส่เลยไหมลูกใส่เลยนะเอาสวมเลยครับพี่เคสมอบให้หน่อย
เฮ้ยอยากนะอยากเป็นนะ
โอ้ยดีเลยอ่ะ
มองเป้าหมายลูก
โอ้โหอย่างเท่
ไม่ใช่แค่เสื้อครับแต่คือแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นการส่งต่อจากพี่เคสสู่สปายและสไปร์ครับพี่เคสครับอยากให้พี่เคสเป็นตัวแทนมอบเหรียญให้สปายและสไปร์นะครับ
ก็ขอให้ตั้งใจซ้อมแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ พี่ก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืม
ท่านผู้การครับเด็กคนหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยมาขอความฝันบนเวทีนี้แต่วันนี้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจและเป็นทีมชาติไทยกับเด็กอีกสองคนซึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยพี่เคสสปายและสไปร์ครับขอบคุณมากๆที่มารายการนะลูกเคสขอบคุณมากๆนะลูกภูมิใจในตัวหนูมากรู้ว่าหนูฝึกหนักมากซ้อมหนักมากสปายสไปร์ลูกอยากเก่งแบบพี่เคสต้องฝึกหนักและซ้อมอย่างตั้งใจแบบพี่เคสนะลูก พวกเราครับสปายสไปร์และพี่เคสครับ เคสพาน้องไปเข้าไปง่ายหน่อย แป๊บเดียวเองนะตอนนั้นแปดขวบ
โอ้ทีมชาติแล้ว
แล้วก็วันนี้เติบโตขึ้นเป็นทีมชาติแล้วอายุสิบหกแต่ติด ยูยี่สิบ
ไปเล่นยูยี่สิบ
ถือว่าเก่ง
ซุปเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ